พาเด็กมาแว้นเอาหายไปไหนหนึ่งอ่ะ อ๋อ ไปค่ะ นั่งรถเมล์มาหารถมอเตอร์ไซค์นะคะเพราะว่า นั่งรถเมล์นานๆแล้วเวียนหัวเด็กๆก็อยากแว้นด้วยอากาศดีเราจะไปไหนคะ ไปกินอาหารไทย ไปค่ะทุกคนมา
เหมือนว่ามันจะดับหรืออะไรไม่รู้
โอเคไป let's go มา อันนี้ก็คือกำลังทำรถไฟใต้ดินนะครับ เด็กๆ ไป ต่อไปฮะ อากาศดีมากทุกคนวันนี้ ตอนนี้ก็คือ 4 โมงจะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ
แม่ขับรถมือเดียวเลี้ยวสี่ตลาด
หนึ่งตาอยู่ข้างหลังหนึ่ง อันนี้คือรถไฟฟ้าสาธารณะก็จะบิดเต็มที่ได้ 25-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วก็จะได้แค่นี้แหละครับสุดแล้ว นี่ค่ะรถไฟใต้ดิน ถึงแล้วจ้า ไปเข้าไปข้างในกันเถอะ ถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนี้นะคะไทยร้านฉาง ตรงข้ามกับเนี่ย ร้านเซ็งเฉิง อากาศ 24 องศาเย็นสบายมากทุกคน อ๋อนี่ไงมาแล้ว
200 บาทอรัญญา เออ
กูทำต้มยำไว้อยู่ที่ห้อง
มึงเกี๊ยวที่ห้องมึงกินไม่หมด กับหมูสับที่รวนเอาไว้ว่าจะทำยำกินเอง แล้วการที่จะอินเสิร์ตภาพก็คือต้องไปตัดเสียงออกนะ
เลิศค่ะ นี่น้ำแข็ง ชานมสาวไทยต้องเอาน้ำแข็งเยอะๆนะคะ อุณหภูมิเย็นแค่ไหนก็ต้องมีน้ำแข็ง มาครบแล้วนะครับ อาหาร
ถ่ายแค่เก็บไว้ดูเฉย
ตำปลาร้าแซ่บๆมาม่าเจโอ แล้วก็ไข่เจียว หมูสับนะคะ เดี๋ยวจะเอา น้ำต้มยำเนี่ยมาราดกับไข่เจียวเนี่ยแซ่บน่าดูเลย
แล้วของมาน้องอยากกินอะไรแบบนี้
น่ารักอ่ะ
บอกอาจารย์
<laughs>
ตลก
ไม่หันไปมองหน้า
ไปต่อค่ะ
มันสนุกแล้วเรา
เดินย่อยไปห้างหางยางกันนะครับ เพราะว่าเด็กน้อยจะไปดูของ
กูก็ติดเหมือนกัน
เด็กน้อยไปซื้อของเล่น
ไปซื้อของเล่น ตอนนี้เราก็เดินมาที่ห้างหางยางนะคะ เด็กๆเขาจะมาดู ตัวโมเดลตุ๊กตาของเขานะครับ มาค่ะ ท็อปทอย โอ้ น่ารักน่ารัก
ใช่ได้นะมันก็เป็นเดี๋ยวหนูนำไปถ่ายให้ดู
ซากุระ
แต่หนูนำก็ได้ ไม่มีแต่ว่า
อืม
กรมสุลไทยที่ไหนหนูไปส่ง
<laughs> น่ารักจังเลย น้องมีเนย
เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราเจอกันเนี่ยเป็นกล่องๆอย่างเงี้ยเดี๋ยว
น่ารัก
คนเดียวอะ
อ้าว ไฮ
พวกเราว่านะเราขึ้นหาอาจารย์ง่ายกว่า
<laughs> เฮ้ย ได้ยัง ขาดหนึ่ง พาน้องๆมาแว้น รอบดึกนะครับ ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าๆค่ะ พาชมบ้านเมืองหนานหนิงยามค่ำคืน แก๊งสาวไทยของเรา พามาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าหนานหนิง นี่ อันนี้ก็เป็นห้างนะคะ ข้างบนก็จะเป็นคอนโดที่อยู่อาศัย ตอนนี้กำลังแว้นมอไซค์กลับมอกันนะครับ
เมื่อกี้มันเด้งออกไง
ไปจ้าสาวๆ สุดจริงสาวไทย วันกันมา ถึงมอนะครับ